เอาละครับอยู่กับคนดีคนเดิมคนชอบคนนี้หมดไฟ พูดเลยครับยังไม่หมดไฟครับ <coughs> วันนี้จะมาดูคลิปตลกกันนะครับใครคำก่อนพอแอร์แพ้ครับ แพ้ครับ แป๊บนึงแล้วกันนะครับ อันนี้มันจุดที่ผม ได้เรียนรู้มหาศาลตำลิจริงก่อยสมันลองกองแก่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ คนเล็กอิทธิฤทธิ์ใหญ่มันนี่ผมดูเป็นหมูเป็นชาติเลยมั้งเนี่ย นี่ไงครับ ใครทำก่อนแพ้นะครับ ผมรู้ว่าทุกคนต้องขับแน่นอน100%อะไรเนี่ยอะไรครับ แตงโม vs สายไฟ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่งานของโรงเรียนวัดหนองกูดแก้วนะคะเต้นค่ะเวอร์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 ค่ะน้องเต้นแรงอีกค่ะแรงอีกมันยังแรงได้อีกค่ะมาค่ะน้องแรงอีกค่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะสบายดีค่ะยังโอเคอยู่ ทำไงวะเนี่ยฟาสเวิร์กฟาสเวิร์กมาจ่ายค่าอุปกรณ์ที่พังด้วยเฮ้ยไปได้เงี้ย
แป๊บนึงนะ
โอ้โห
อู้
เวอร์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 ค่ะน้องเต้นแรงอีกค่ะแรงอีกมันยังแรงได้อีกค่ะมาค่ะน้องแรงอีกค่ะ โอ้โห
เอ้ยไม่เห็นตลกเลยอันนี้ตลกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ สบายดีค่ะยังโอเคอยู่นะคะยัง ทำไงวะเนี่ยฟาสเวิร์กฟาสเวิร์กมาจ่ายค่าอุปกรณ์ที่พังด้วยเฮ้ยไปได้เงี้ย
ไอ้จุดสีขาวมันน่ารำคาญ
ส่วนพื้นที่ที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้อยู่ในตำบลสิชลอำเภอสิชลจะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เรื่องทางการเมืองอีกเรื่องใหญ่นะฮะคุณรัฐใช่ไหมครับมีทุกหน้าหนังสือพิมพ์เลย
ค่ะแล้วค่ะ ใช่ค่ะเป็นหน้าใหญ่หนังสือพิมพ์เลยนะคะอย่างเช่นไทยรัฐวันนี้ลงไว้นะคะถอดยศพันตำรวจโททักษิณตำรวจมีมติสมเยศขออภัยค่ะสมยศเซ็นส่งบิ๊กตู่นะคะสมเยศสมเยศสมเยศ
ครับ ครับ ครับสมยศนะครับฮะ
นาทีเรื่องเล่าเช้าอาทิตย์นะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับโดยชมครับความคืบหน้าเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุยที่เกาะ
สมุย
สมุยจังหวัดสมุยที่เกาะสมุยสมุยสมุยเกาะ
สมุย
หนูเริ่มปวดฉี่
เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับหลัง
หนูเริ่มปวดฉี่หนูเริ่มปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดแม่ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
น้องเหมียว สงสัยอีกตัวนึงเป็นฟัน
สวัสดีครับ ก็เรียกร้องกันมาเหลือเกินกับป้ายและข้อความแปลกๆฮาๆจากทั่วไทย
ฮะ โอ้โห
วันนี้ก็จัดมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ
ไอ้ฟัน ตามแม่งเลย
คัดมาแต่เด็ดๆทั้งนั้น ส่วนคลิปในตอนเก่าก่อนหน้านี้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครยังไม่เคยชมก็ไปเลือกหาเลือกดูกันได้เลย
คอยเล่นฟรีไฟมาทางนี้
โอเค งั้นเราไปชมคลิปในวันนี้กันเลยนะครับ
เรื่องความรู้ เลย
ภาพแรกกับพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เตือนเซเว่นอีเลฟเว่นระหว่างฝนตกหนัก โอ้ไม่ต้องตกใจเขาหมายถึงเตือนฝนตกวันที่7ถึง11
อู้
ร้านขายยาแห่งนี้คงต้องเรียกว่าหลอดไฟดับชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียว กับร้านหมอยานเรศวรหวังว่าตอนนี้เขาคงเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แล้วนะ เห็นป้ายราคาเสื้อร้านนี้แล้วบอกเลยว่าหมื่นตึก ลองช่วยดูทีครับว่าเขาขายกี่บาท 70 30 670 หรือ 620 โอ้โหหมื่น ความรู้คือพลังถูกต้องใช่แล้ว ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ knowledge is powder เฮ้ยทำเป็นแป้งตรางูไปได้ ต้องเขียนว่า power สิ
ขาวด้วย
เจ้าของที่ตรงนี้เขาคงรำคาญกับพวกมักง่าย จนต้องติดป้าย ห้ามทิ้งขยะ และห้ามถ่ายอุจจาระ
เยอะหมด
เฮ้ย มีคนกล้ามาถ่ายตรงนี้ด้วยเหรอ แต่ถ้าอยากจะถ่ายอุจจาระจริงๆนะ ขอแนะนำที่นี่เลย จะเซลฟี่ก็ได้
อาที่กูไม่อยากกิน กูชอบดู
จางเหรอวะแค่ทากันแดดเองนะเพราะมีวิซีด้วยไง ต้องไปใกล้จืด
กลับมาแล้วว่ะไอ้น้อง หลังจากที่ไม่ได้พากย์เป็นเดือน ผมกลับมาทวงบัลลังก์แล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับไอ้เพื่อนเบอร์เกอร์นายนุ่มแค่ไหนขอจิ้มหน่อยโอ้ไม่รู้เลยเว้ยมึงจิ้มกูทุบ เบสไว้รวมทิพาภาคนรกว่าดูสิทุกคนมันน่ารักแค่ไหนอะ แดกน้ำ
ก็ไอ้เหี้ยยัดแม่งสัตว์โดนเหี้ยยี่
ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วมาไปทิ้งขยะกันดีกว่า โอเค ถุงแรกทิ้งลงไปเลย ถุงที่สองเป็นขยะพลาสติกทิ้งลงไป ถุง
พี่บอยไม่มีใครดูคลิปพี่ซ้ำเลยเหรออาจจะเติม
ไปลง TikTok เพื่อนเหินฟ้าไปเลย
ว่าเขาเหินไปแล้วเจ้าล่วงมาทั้งเพดาน
เฮ้ยอาชิมิยาชิมิยาชิมิยาส้นสูงนี่มันสูงได้ใจจริงๆมึงคิดว่ามึงบินได้แล้วมึงเฟี้ยวแล้วมึงลงมาดิมึงต่อยกูมามาดิอยากให้กูก็ไม่ลงเฮ้ยอาชิมิยาชิมิยาชิมิยาส้นสูงนี่มันสูงได้ใจจริงๆมึงคิดว่ามึงบินได้แล้วมึงเฟี้ยวแล้วมึงลงมาดิมึงต่อยกูมามาดิอยากให้กูก็ไม่ลงไปหรอกจะไปมาดิ
พี่ผมจะ
เอาไม่พูดนะจะตัดให้นะนี่มีกำลังริมเลย
เอาไม่ให้กูพูดกูไปก็ได้
เดี๋ยวเฮ้ยกระโดดหนึ่ง กระโดดสอง
อ่านอย่า